เมื่อความจนและความแตกต่างทำให้สังคมดูถูก คุณค่าของคนอยู่ที่สายตาคนอื่นตัดสินจริงหรือนะครับ วันนี้เราจะมาหาคำตอบกันจากภาพยนตร์เรื่อง The Greatest Showman Showman บรรลือโลก ภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในปี 2017 นำแสดงโดย Hugh Jackman นะครับ โดยเนื้อเรื่องเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจจากความสำเร็จของบุคคลที่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้เป็นการสปอยเนื้อหาหลักจากภาพยนตร์ หากท่านต้องการดูหนังฉบับเต็มก็ข้ามคลิปนี้ไปก่อนได้เลยครับ เนื้อเรื่องก็ได้เริ่มต้นที่หนูน้อย P.T. Barnum ลูกชายช่างตัดเสื้อนะครับได้ติดตามคุณพ่อของเขาเนี่ยเข้าไปตัดชุดให้ในคฤหาสน์ของท่านเศรษฐีคนหนึ่งโดยที่แห่งนี้เนี่ยบาร์นัมก็ได้ไปเกิดรักแรกพบกับคุณหนูแชริตี้ลูกสาวของท่านเศรษฐีนะครับและที่สำคัญที่สุดก็คือดูเหมือนว่าคุณหนูแชริตี้เนี่ยก็จะมีใจให้กับบาร์นัมเช่นเดียวกัน ในเวลาต่อมาคุณพ่อของเธอจึงได้ส่งแชริตี้ไปเรียนที่โรงเรียนประจำแต่ทว่าทั้งคู่ก็ยังติดต่อกันทางจดหมายอยู่เรื่อยมา เมื่อพ่อของบาร์นัมตาย บาร์นัมก็ดำรงชีวิตอยู่ด้วยการลักเล็กขโมยน้อยนะครับ ขโมยของกิน หาหนังสือพิมพ์เก่าตามถังขยะไปขาย จนในที่สุดต่อมาจึงได้ไปร่วมงานกับการรถไฟจนเติบใหญ่ ต่อมาบาร์นัมจึงได้ตัดสินใจมาสู่ขอแชริตี้ ซึ่งท่านเศรษฐีก็อนุญาตเพราะคิดว่าลูกสาวคงจะทนความลำบากอยู่กับบาร์นัมไม่ได้แน่ๆ แต่ทั้งคู่ก็อยู่ด้วยกันจนสุดท้ายก็มีลูกด้วยกัน2คนคือเฮเลนและแคโรไลน์ ในขณะที่ชีวิตดูเหมือนจะมีความสุขและเพียบพร้อมนั้น บริษัทการรถไฟที่บาร์นัมทำงานอยู่ก็ดันมาล้มละลายลงนะเพื่อหาเลี้ยงครอบครัวบาร์นัมจึงตัดสินใจได้ไปกู้ยืมเงินมาเพื่อซื้อตึกเปิดพิพิธภัณฑ์ Barnum's American Museum of Curiosities ซึ่งเป็นพิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งนะครับแต่ปรากฏว่าก็ไม่มีใครเข้าชมเลย คืนหนึ่งขณะที่บาร์นัมได้คุยกับลูกสาวของเขา ลูกสาวของเขาก็ได้ออกความเห็นว่า
ว่าในพิพิธภัณฑ์พ่อมีของตายแล้วเยอะไป
งั้นเหรอ
น้องพูดถูก ต้องมีสิ่งมีชีวิตบ้าง บางอย่างที่ตื่นตาตื่นใจ
บาร์นัมจึงได้เกิดไอเดียใหม่ในการจัดแสดงโชว์นะครับ โดยติดประกาศรับคนแปลกเข้ามาร่วมงาน และก็ได้รับการตอบรับอย่างล้นหลามนะครับ มีคนมาสมัครกันมากมายประกอบด้วย ชาลส์คนแคระ เลตตี้ ผู้หญิงที่มีหนวดเคราแต่ก็มีน้ำเสียงอันทรงพลัง แอนและ W.D. วิลเลอร์ สองพี่น้องนักกายกรรม ชายที่มีรอยสักทั่วตัว ด็อกบอย เด็กชายที่มีขนปกคลุมทั้งตัว ชายผู้มีน้ำหนักมากที่สุดถึง750 ปอนด์ ชายที่สูงที่สุดในโลก หลังจากเปิดการแสดงก็ได้รับความสนใจจากผู้คนมากมาย ตั๋วขายหมดทุกรอบนะครับ แต่ถึงจะประสบความสำเร็จแค่ไหน ก็ยังมีกลุ่มคนที่คอยดูถูกเหยียดหยามเหล่าคนประหลาดกลุ่มนี้ เมื่อได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะครับ บาร์นัมก็ได้ซื้อคฤหาสน์ใหม่ เพื่อลบคำสบประมาทจากพ่อของฝ่ายหญิงว่าเขาก็สามารถที่จะดูแลเธอได้ตามที่ให้สัญญาไว้ หลังจากนั้นแคโรไลน์ลูกสาวของบาร์นัมก็ได้เรียนบัลเล่ต์ตามที่เธออยากจะเรียน แต่กลับไม่สามารถที่จะเข้ากับเด็กผู้หญิงร่วมชั้นคนอื่นๆได้เลย เธอถูกเพื่อนๆล้อว่าได้กลิ่นถั่วมาจากเธอ เพราะว่าถั่วเนี่ยเป็นสิ่งที่ขายในตอนที่ชมละครสัตว์นั่นเอง ถึงแม้จะประสบความสำเร็จแค่ไหนนะครับแต่บาร์นัมก็ไม่ได้คิดว่าจะหยุดเพียงแค่นั้นคืนหนึ่งในงานเลี้ยงบาร์นัมได้พบกับฟิลิปคาร์ไลล์ซึ่งเป็นผู้จัดละครที่ลอนดอนโดยบาร์นัมได้ชักชวนคาร์ไลล์มาเป็นหุ้นส่วนกันโดยมีจุดมุ่งหมายก็คือเพื่อให้เข้าถึงและดึงชนชั้นสูงเข้ามาดูละครสัตว์ให้เพิ่มมากขึ้น เมื่อคาร์ไลล์ไปที่โรงละครเขาก็ได้พบกับแอนและตกหลุมรักเธอตั้งแต่แรกพบ ต่อมาคณะโชว์ของบาร์นัมนะฮะก็มีชื่อเสียงมากขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งสำนักราชเลขาแห่งสหราชอาณาจักรก็ได้มีรับสั่งจากพระราชินีให้เชิญบาร์นัมและคณะนักแสดงไปเข้าพบที่พระราชวังบักกิงแฮมซึ่งงานเลี้ยงนั้นก็ผ่านไปได้อย่างราบรื่น ที่งานจัดเลี้ยงในพระราชวังนี้เองนะครับบาร์นัมก็ได้พบกับนักร้องโอเปร่าที่โด่งดังที่สุดในยุโรปเจนนี่ลินด์ เขาก็ได้ชักชวนให้เธอเนี่ยไปที่นิวยอร์กเพื่อจัดการแสดงร้องเพลงในโรงละครร่วมกันกับวงออเคสตราซึ่งตอนแรกเนี่ยลินก็ได้ปฏิเสธเขานะครับแต่สุดท้ายเธอก็เปลี่ยนใจแล้วก็มาตอบตกลงด้วยประโยคของบาร์นัมที่ว่า
ทำไมเป็นฉัน
คนมาดูโชว์ของผมเพื่อแลกความสุขจากภาพลวงตา ผมอยากให้คนดูได้ดูของจริงสักครั้ง
และในคืนการแสดงเปิดตัวของลินนะครับเธอก็ได้โชว์พลังเสียงอันทรงพลังและตราตรึงใจผู้คนทั้งโรงละครโดยเพลงที่เธอร้องก็คือเพลง Never Enough นะครับเพลงนี้ไพเราะมากๆจริงๆและอยากให้ทุกคนได้ฟังนะครับผมเนี่ยฟังครั้งแรกถึงกับขนลุกเลยทีเดียว ระหว่างชมการแสดงของลินนะครับคาไลก็ได้จับมือกับแอนแต่ว่าพ่อแม่ของคาไลเหลือบมาเห็นปุ๊บคาไลก็ไปปล่อยมือทันทีนะครับซึ่งเหตุการณ์นี้เนี่ยทำให้แอนโกรธมากและก็เดินออกจากโรงละครไปทันทีคาไลจึงไปง้อแอนด้วยการพาไปดูละครที่แอนได้อยากดูมาตลอดนะครับแต่เคราะห์ซ้ำกรรมซัดนะครับโลกก็กลมกลมนะฮะที่โรงละครแห่งนี้ทั้งคู่ก็ได้กลับมาพบกับพ่อแม่ของคาไลอีกครั้งซึ่งพ่อแม่ของคาไลแน่นอนก็ไม่พอใจนะครับถึงกับออกปากว่า คาไลไม่อายเลยที่มากับคนใช้โอ้แรงมากนะครับคุณพ่อ แอนได้ยินอย่างนี้ก็โกรธมากสิครับเดินหนีออกไปเลยและคาไลก็ไม่พอใจพ่อแม่อย่างมากและได้บอกว่าไม่อยากจะยุ่งเกี่ยวกับพ่อแม่อีกต่อไปแล้ว การแสดงของลินจบลงก็มีการจัดงานเลี้ยงเพื่อเฉลิมฉลองความสำเร็จให้กับลินนะครับซึ่งบาร์นัมก็ได้พบกับพ่อแม่ของแชริตี้ภรรยาของเขาในงานเลี้ยงนี้ด้วยนะครับซึ่งพ่อของเธอเนี่ยก็ได้ออกปากชมเขาถึงความสำเร็จที่เขาทำได้แต่บาร์นัมก็กลับประชดประชันพ่อของเธอกลับไปเพราะพ่อของแชริตี้เนี่ยเคยดูถูกว่าเขาเป็นลูกเขยที่ไร้ค่ามาก่อนซึ่งเหตุการณ์นี้ก็ทำให้แชริตี้และพ่อของเธอไม่พอใจอย่างมากนะครับคณะคนแปลกก็อยากเข้ามาร่วมงานเลี้ยงของลินด้วยแต่บาร์นัมก็ปฏิเสธไปซึ่งทำให้กลุ่มคนแปลกเนี่ยผิดหวังในตัวเขาอย่างมาก ต่อมาบาร์นัมก็จะออกทัวร์คอนเสิร์ตร่วมกับลินนะครับซึ่งต้องกู้เงินมามหาศาลแต่บาร์นัมก็มีความมั่นใจอย่างมากถึงขั้นเอาบ้านของเขาเองเนี่ยไปจำนองส่วนงานที่พิพิธภัณฑ์ก็ได้ให้คาไลมาควบคุมการทำงานแทน แต่ในระหว่างทัวร์คอนเสิร์ตลินกลับหลงรักบาร์นัมแต่บาร์นัมไม่เล่นด้วยนะครับลินเลยปฏิเสธการทัวร์คอนเสิร์ตกับบาร์นัมต่อทั้งที่ทัวร์คอนเสิร์ตยังไม่ครบทุกที่ นอกจากนี้แล้วหลังการแสดงชุดสุดท้ายลินยังดึงตัวบาร์นัมเข้ามาจูบจนนักข่าวเนี่ยถ่ายรูปไปลงหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ หลังจากหนังสือพิมพ์ลงข่าวฉาวของบาร์นัมทำให้แชริตี้ที่เห็นก็โกรธและก็เก็บของออกจากบ้านพาลูกๆไปอยู่ที่บ้านพ่อแม่บาร์นัมจึงต้องตามไปง้อเธอเพื่ออธิบายความจริง ในขณะเดียวกัน ชาวเมืองบางส่วนที่ไม่พอใจคณะคนแปลก ก็ได้บุกเข้ามาก่อเรื่องวิวาทและเผาพิพิธภัณฑ์ คาลายที่หาแอนไม่เจอก็ได้วิ่งเข้าไปในกองไฟเพื่อตามหาแอน บานัมซึ่งมาถึงที่พิพิธภัณฑ์พอดี ก็ได้วิ่งเข้าไปตามช่วยคาลายในตึกนั้น จากนั้นตึกทั้งตึกก็ได้ถล่มลงมาพร้อมๆกับที่บานัมก็อุ้มคาลายซึ่งหมดสติจากควันไฟออกมา แอนได้ไปเฝ้าคาลายที่โรงพยาบาลจนกระทั่งคาลายฟื้นนะครับ หลังจากนั้นด้วยการให้กำลังใจจากเหล่าคนแปลก บานัมและคาลายก็ได้ตกลงที่จะเริ่มต้นกันใหม่และเป็นหุ้นส่วนกันโดยแบ่งผลกำไรกัน 50-50 พวกเขาได้ก่อตั้งละครสัตว์ในที่แห่งใหม่ โดยใช้เต็นท์แทนซึ่งถูกกว่าและมีพื้นที่มากกว่าตึก หลังจากนั้นบานัมก็ได้ขอลาออกจากการเป็นหัวหน้านักแสดง เพื่อไปเฝ้าดูการเติบโตและใช้เวลาอยู่กับลูกๆของเขา และให้คาลายเป็นหัวหน้าคณะละครสัตว์แทน ก็จบลงไปแล้วนะครับกับภาพยนตร์เรื่อง The Greatest Showman โดยภาพยนตร์เรื่องนี้ได้รับคะแนนจากเว็บ IMDb ไป 7.6 และจากเว็บ Rotten Tomato ที่ 56% หนังเรื่องนี้ก็เป็นหนัง feel good ที่สร้างแรงบันดาลใจที่ดีเรื่องหนึ่งนะครับ เพราะ PT. บานัมเองก็เป็นคนคนหนึ่งที่ประสบความสำเร็จโดยเริ่มต้นจากการที่ไม่มีอะไรเลยนะครับ คนเราเนี่ยถ้ามีความฝันก็สามารถที่จะไปถึงความฝันนั้นได้ไม่ยากถ้ามีความพยายาม แล้วเพื่อนๆล่ะครับ มีความฝันอะไรที่คิดว่าวันหนึ่งต้องทำให้สำเร็จได้บ้างหรือเปล่า พิมพ์บอกเราไว้ที่คอมเมนต์ข้างล่างนี้ได้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปขอปิดท้ายคลิปนี้ด้วยคำคมจากตัวเอกของเรื่องที่ว่า The noblest art is that of making others happy ศิลปะที่สูงส่งที่สุดคือศิลปะที่ทำให้ผู้อื่นมีความสุข และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe พร้อมทั้งกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ